กราบเรียนท่านประธานและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน กระผมพิสิษฐ์ อภิวัฒนาพงศ์สมาชิกวุฒิสภา เต็มร้อยนะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมต้องเป็น ผู้สงวนคำแปรยติ แต่ด้วย ความเห็นของผม ทำให้คณะกรรมาธิการได้มีการทบทวน สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปในวันที่ผมแปรยติ ให้แก้ไข มาตรา 13 และมาตรา 13 ที่ผมแก้ไขนี้ ผมเนี่ยเอาทั้งพรบตัวเดิม 2564 บวกกับร่างที่แก้ไขจาก สภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจ เริ่มต้นนะครับ การที่จะอภิปราย ให้เข้าใจในร่างพรบประชามติ 2564 เนี่ย มันมีด้วยกันอยู่2มาตราที่สำคัญ มาตรา 13 คือหัวใจอย่างที่ท่านนิกรจำนงพูดถึงนั่นเลยคือถูกต้องเพราะมันเป็นการกำหนดว่าประชามตินั้นจะต้องผ่านหรือไม่ผ่าน ที่ผมฟังมาทั้งหมดของผู้สงวนคำแปรยติ เหมือนกับตั้งธงไว้เสมอเลยว่าถ้ารัฐบาลตั้ง ประชามติขึ้นมา ประชาชนต้องเห็นชอบมันใช่หรือไม่ครับ ผมอยากถามในที่ประชุมแห่งนี้ ว่าทุกครั้งที่รัฐบาลตั้งต้องเห็นชอบ ถ้าไม่ใช่ฟังผมพูดให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอคืออะไร การจัดทำประชามติในมาตรา 9 เนี่ยนะครับมีหลักเกณฑ์ด้วยกัน 5 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญมากๆและกระทบกระเทือนต่อประชาชนทั้งประเทศ ข้อที่ 2 ก็คือประชามติที่คณะรัฐมนตรี มีเหตุอันสมควร อันสมควรในที่นี้ก็คือของผมคือแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอย่างอื่นผมไม่ติดใจ ต่อไปอันที่ 3 ประชามติที่กฎหมายกำหนดอันที่ 4 ประชามติที่รัฐสภามีมติอันที่ 5 ประชามติที่ประชาชนเข้าชื่อคือพูดง่ายๆว่าของผมเนี่ยเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ กลับไปดู มาตรา 13 เดิมของพรบฉบับนี้ที่ใช้ณปัจจุบันนะครับขอสไลด์ถัดไป สไลด์นี้นะครับ ที่สื่อมวลชนตั้งชื่อว่า เสียงข้างมาก2ชั้นหรือ Double Majority เราต้องทำความเข้าใจมาตรานี้ให้ละเอียดก่อน คำว่า2ชั้นคืออะไรแต่ก่อนที่คำว่า2ชั้นคืออะไรคุณต้องแยกให้แยะให้ออกก่อนว่าไอ้2คำที่สำคัญในมาตรานี้ก็คือ 1 ผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง สีเขียวๆเนี่ยเรียกผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงคือคนที่มาลงคะแนน 2 ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงก็คือประชาชนคนไทยที่มีสิทธิ์ในการออกเสียงการเลือกตั้ง พอเข้าใจแบบนี้แล้ว ท่านดูต่อครับ ชั้นที่1ก็คือผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเป็นจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง พูดกันง่ายๆว่าถ้าสมมุติผมมีคน100คนที่มีสิทธิ์ออกเสียง มีคน51คนมาออกเสียงถือว่าผ่านชั้นที่1 ชั้นที่2คืออะไรมีจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง ตรงนี้คืออะไรเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง51คนที่มาลงคะแนนประชามติ มีเพียงแค่26คนเห็นชอบกับประชามตินี้ก็ผ่านแล้วครับ นี่คือมาตรา13ถ้าเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ นะ ผม ขอสไลด์ถัดไปเพื่อจะให้ขยายความชัดเจนว่า Double Majority เนี่ยมันสำคัญกับเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ พอผมไม่ได้บอกว่าจะใช้กับทุกๆเรื่องเพราะว่ามาตรา13ในพรบ2564เนี่ยใช้กับทุกเรื่องจริงซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยผมก็อยากให้แก้ ชั้นที่1มีผู้มาใช้สิทธิ์ มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียง60ล้าน และมีผู้มาใช้สิทธิ์ในวันที่ลงคะแนนประชามติ30ล้านกับอีก1คนถือว่าประชามตินั้นผ่านขั้นที่1ก่อนแต่ถ้าเกิดประชามติ มีคนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงไม่ถึง30ล้านก็คือตกเลยก็คือประชามตินั้นไม่ผ่านเลยนะครับ ชั้นที่2ก็คือต้องมีผู้เห็นชอบประชามติ15ล้านกับ1คน ก็คือเกินกึ่งหนึ่งอีกเหมือนกันก็ถือว่าประชามตินี้ได้รับความเห็นชอบประชาชนเห็นชอบกับประชามตินั้นๆนี่คือหลักของ Double Majority นะครับคำถามที่ผมได้ยินมาตลอดเลยว่าท่านบอกว่าประชามติ2ครั้งที่ผ่านมา ไม่ได้ใช้ Double Majority ในการที่จะทำประชามติผมก็ตอบว่าถูกต้องครับเพราะคุณอ่านดีๆครับ ประชามติอันเนี้ยพ.ศ. 2514 รัฐธรรมนูญที่ใช้ปัจจุบันปีไหนครับ 2560 แน่นอนมันก็ต้องไม่ใช้อยู่แล้วชัดเจน แต่ถ้าด้วยความที่ผม เป็นนักวิทยาศาสตร์และผมก็อยากจะจับให้ไปดูว่าถ้าผมเอาประชามติ2ครั้งในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมาใช้เงื่อนไขเนี้ยผ่านไหม มาพูดกันอย่างนี้ดีกว่าเพื่อจะไม่เป็นการปิดหูปิดตาประชาชนครับว่า พวกผมเตะถ่วง อ่ะ ดูสไลด์ถัดไปเลยครับ สไลด์นี้นะครับเป็นการลงประชามติเพื่อจะรับร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด 45 ล้านคนคิดเป็นร้อยละ 100 คือ 100% และมีผู้มาใช้สิทธิ์ 25.4 ล้านคิดเป็นร้อยละ 56 ผมถามที่ประชุมที่นี้ว่าเกินกึ่งหนึ่งไหมครับ เกินแน่นอนอยู่แล้วผ่าน ก็มาดูว่าการลงประชามติของคนในวันนั้นนะครับ คำถามที่ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังเรียกร้องรัฐธรรมนูญประชาชนเนี่ยแหละครับ คะแนนเสียงเห็นชอบ 14.7 ล้าน 14.7 ล้านเนี่ยผมถามว่ามากกว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 25.4 ไหมก็มากกว่า 57.81 เพราะฉะนั้น ทั้งสอง ประเด็นก็คือชั้น 1 และชั้น 2 ผ่านหมดแสดงว่าประชาชนยอมรับกับ ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่แก้ไขที่ 2550 แห่งนี้ เนี่ยคือครั้งที่ 1 ก็เห็นว่าไอ้ double majority ที่ท่านว่ามีปัญหาน่ะมันไม่มีปัญหานะครับนี่คือครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เรามาดูกันขอสไลด์ถัดไปครับ ครั้งที่ 2 คือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลยครับที่เราใช้กันอยู่ ที่ท่านบอกไม่เอาเพราะมันผ่านยากมาดูกันครับผ่านยากไหม ถ้าผ่านยากผมยอมรับให้แก้เหมือนท่านนะครับ ดูครับ จำนวนผู้มีสิทธิ์50 ล้าน วันนั้นมีคนมาออกสิทธิ์หรือมาใช้สิทธิ์มาลงคะแนนประชามติ 29.7 เกือบ 60% ชั้นที่ 1 ก็ผ่านนะครับ ผ่านแน่นอนนะครับแล้วมาดูคำถามอีก2คำถาม ดูว่ารับไหมกับร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งฉบับคำถามที่ 1 เห็นชอบ 16.8 เกินไหมครับเกินกึ่งหนึ่งไหมครับของ 29.7 เกินคิดเป็นร้อยละ 61.35 คำถามต่อมาประเด็นที่ 2คำถามพ่วงก็ยังมีคนลงคะแนนเห็นชอบอีก 15.1 คิดเป็น 58.07 ถามว่าผ่านไหมก็ผ่านอีก ไอ้ที่คุณกล่าวอ้างว่ามันยากเนี่ยมันไม่จริง คุณจะปิดหูปิดตาประชาชนครับนกเว้นคุณจะทำประชามติที่เขียนร่าง อ้างสวยหรูว่า จะทำรัฐธรรมนูญประชาชนแต่สิ่งที่ผมเห็นที่ผมเห็นในสื่อในข่าวเนี่ยคุณกำลังจะแก้จริยธรรมนักการเมืองนะครับ ผมถามคุณว่ามันถูกต้องไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประชาชนครับผมถามสักนิดนึง อ่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณตีประเด็นว่า double majority มันยากเนี่ยผมขอเถียงเลยครับว่าสิ่งที่ผมโชว์เนี่ยคือความจริงทุกประการไม่ได้แต่งเติมสีสันอะไรเลยมันคือความจริงทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่ามันผ่านทั้งสองครั้งด้วยหลักการนี้ครับไม่ใช่หลักการที่พวกคุณว่า ขอไปหน้าถัดไปครับ คราวนี้เนี่ยผมจะโชว์ ร่างที่ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นำขึ้นมา ผมขออนุญาตท่านประธานอธิบายให้ละเอียดนิดนึงเพื่อเป็นการป้องกันประชาชนมองวุฒิสภาในทางไม่ดีว่าเป็นการเตะทวงหรือมีเกมการเมืองซึ่งผมขอบอกว่าไม่มีใดๆทั้งนั้นผมมาทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนคนไทยเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเท่านั้น วันนี้เนี่ยผมรับไม่ได้ครับกับร่างนี้ เพราะอะไรเพราะว่าคุณแก้จนเหลือคำว่าเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงและสูงกว่าคะแนนงดออกเสียง ผมถามจริงๆเลยครับท่าน เขียนแบบนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างให้ท่านดูว่ามันแสนจะ ง่ายเกินทำไมถึงบอกอย่างนั้น ท่านลองคิดง่ายๆว่าเอาแล้วท่านคิดดูคะแนนเสียงเนี่ยชนะกันมาแบบชนิดไม่มีคนค้านเลย409เสียงนะครับท่าน409เสียงเนี่ย ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนี้ไปทิศทางเดียวกันหมดเลย อีกหนึ่งเสียงเนี่ยไม่ต้องถามนะครับก็คือท่านประธานงดออกเสียง พูดง่ายๆก็คือ409เสียงเห็นชอบหมด แล้วเขียนสั้นๆแค่นี้ครับเหลือแค่นี้ มันคืออะไรครับ ผมขอถ้าเกิดว่าใครนะครับยังรับร่างนี้อยู่เนี่ยผมขอตั้งพรบเนี่ยชื่อใหม่เลยนะครับว่าเป็นพรบเสียงข้างน้อยของประชาชนเพื่อประชาชนและเพื่อไทย นะครับอ่ะเรามาดูต่อครับ ว่าทำไมมันง่ายขนาดนั้น ขอหน้าสไลด์หน้าถัดไปครับ สไลด์หน้าถัดไปเนี่ยนะครับผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับผมใช้คำว่าผมย่อจากเมื่อกี้ยาวๆนะครับเหลือแค่สั้นๆก็เรียกว่าเสียงข้างมากธรรมดาหรือ simple vote ผมสมมุติว่ามีคนมาใช้สิทธิ์แค่4คนนะไม่เอา4ล้าน4คนในนี้นะครับในนี้ด้วยนะฮะ4คนในนี้ไปใช้สิทธิ์อีก50ล้านนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ผ่านนะครับผ่านยังไงผมยกตัวอย่างเช่นอาจารย์นันทนาท่านนิกร และผมและก็ท่านประธานไปใช้สิทธิ์ครับ คนอื่นไม่ต้องไปเลยนะครับทุกคนอยู่ที่บ้าน4คนนี้ไปใช้สิทธิ์แค่4คนทั้งประเทศมี4คนนี้ ท่านอาจารย์นันแล้วก็ท่านอาจารย์นิกร ลงคะแนนเห็นชอบ ผมลงคะแนนไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ ท่านประธาน งดออกเสียง อ่ะ ไปเข้าเงื่อนไขว่าไงครับเห็นชอบมากกว่างดออกเสียงเป็นไงครับ ก็ แสดงว่าประชามติผ่าน ก็ทุกคนเท่ากับคน50ล้านต้องไปเห็นชอบกับคน4คนน่ะ เอาแค่4คนนะครับ และที่ผมเนี่ยเคืองที่สุดเลยครับผมขออนุญาตท่านประธานนิดนึงครับ หนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการแล้วก็ขึ้นไป สงวนคำแปรยติแล้วเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพ นับถือ ทั้งความรู้และความสามารถมากๆและผมยังมีหนังสือของท่านด้วย และผมก็ยังได้อ่านหนังสือของท่านด้วย แล้ววันนี้ มันขัดแย้งกับสิ่งที่ท่านเขียนในหนังสือเลย ผมขออนุญาตท่านประธานขอยกตัวอย่างเพราะว่าทั้งคนเขียนและหนังสือนั้นอยู่ในมือผมแล้ว หนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเขียนว่าชื่อหนังสือนะครับสื่อสารการเมืองทฤษฎีและการประยุกต์ใช้ผู้แต่งดร.นันทนานันทวโรภาส ผมขออ่านให้ฟังนะครับ
ท่านพิเศษครับ
ครับ
ได้สรุปได้แล้วครับ
ครับ หลักขอท่านประธานนิดนึงครับหลักเสียงข้างมาก ระบอบประชาธิปไตยคือการใช้เสียงข้างมากเป็นหลักในการปกครองโดยทั่วไปแล้วใช้เสียงข้างมากธรรมดาคือ เสียงเกินกึ่งหนึ่ง simple majority ผมถามว่าหนังสือเล่มนี้เขียนว่าเสียงข้างมากธรรมดาคือเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ผมถามว่า อาจารย์นันทนา เห็นชอบยังไงกับร่างนี้เพราะว่าเสียงที่ออกมาใช้สิทธิ์4คนเห็นชอบ2คนมันเกินกึ่งหนึ่งตรงไหนครับ ต้องให้ผมเชื่อหนังสือเล่มนี้หรือผมควรเผาตำราเล่มนี้ทิ้งซะ อาจารย์ช่วยบอกผมหน่อย ประเด็นต่อไปครับ
ท่านประธานคะดิฉัน